สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เจอแล้วค่ะ สาวอุดรคนไกลบ้านค่ะ มาได้กินซุปหน่อไม้นำกัน มือกี่ซิมไปแล้วคำหนึ่งลืมข้าว <laughs> กดวิดีโอ วิดีโอบอเลนเอ้า แน่เมืองโทรศัพท์ วิดีโอบอ วิดีโอบอเลนค่ะ มามามาคำเขาก็เลยค่าอยู่ กินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้สาวอุดรได้ซุปหน่อไม้นะคะ โอ้เขาเงย ซุปหน่อไม้ อืม รอพักกระถินค่ะ จากหลังบ้าน งามงาม ฝนตก ค่ะ อืมข้าวหวานแห้งอะ หวาน ใส่ผักแป้นน้ำค่ะ ข้าวเที่ยงค่ะทุกคนข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายข้าวแลง สาวอุดรกินข้าวคาบเดียว สาวอุดรบ่ได้มาโดนนะคะ คือฮอดคือเก่าเด้อ มาทำยังไง อืม ผักอีซู อ่อนค่ะ เผ็ดเด้อค่ะ ใส่บักพริกสามหน่วย ปาด ตอนอะไร Sao Udon เงาค่ะ แต่ว่ามันสอยทองคำ อวบแห้ง อืม หอยนางรมเนาะ เข้ากันแห้ง อืม ทำไม Sao Udon เป็นเด็กหน่อย อีแม่ ซุปต้นน้ำไม้สมกับอันซุปน้ำไม้ให้กิน บ่มีเงินนะ กินเขาจะซุปน้ำไม้ ผักขางหัว อืม เงินกับที่เหลือ เข้ากันฮะ มันใหญ่เลยเนาะมันยาว ยาว หมากแข้ง เอามาจากบ้านพี่แม่ หมู่ หลายหลาย กินบ่ทัน Sao Udon ให้แกงพะแนงไปวันละรอบนึง บัดนี้ พอดีเอาไก่ออกมาแล้วสิเฮ็ดแกงพะแนงอีกอยู่ เฮ็ดไว้แล้วฟรีซไว้นะคะทุกคน ย่านบักแข้งมันเน่ากับไก่ก็ได้เอาออกมาแล้วจากช่องฟรีซ ฟรีซแบบย่ำใส่ขี้ขลาดย่ำกินนะ เดี๋ยวย่ำขี้ขลาดให้เรากิน แซ่บ เดี๋ยว Sao Udon เสีย บอกกันเอาเพื่อนธิดา เดี๋ยว Sao Udon เสีย มาแบ่งปันความรู้นะคะทุกคน อ่า คือตอนเนี้ยหนูก็ได้เตือ ไปขายของตามตลาดนะคะ ถ้าบ้านเฮาเนี่ยก็คือ ขายของตามตลาดนัด ซื้อแล้วที่นี่ เอ่อ ว่าไม่ผู้ใดสิไปขายได้นะ มันก็จะมีกฎมีระเบียบมีการขอนะคะ ซึ่งเห็นคนไทยหลายๆคนที่อยู่อเมริกาเนี่ยเพิ่นอยากไปขายกันหลังจากที่หนูไปขายนะคะ หนูก็โพสต์ลงกลุ่มเนาะ แล้วก็มีคนเขามาถามเต็มอยู่ ซึ่งเขาเจ้าก็อยากไปขายมันเป็น มันเป็นการ หารายได้เสริมเนาะ แต่เพิ่นบ่รู้ว่ามันต้องเริ่มต้นจากตรงใดนะคะ ซึ่ง Sao Udon ก็ไปตื่นเนี่ยกะ จับ ต้นส้นปลายก็มาเป็นเวลาโดนเติมนะคะตั้งแต่ย้ายมาฟลอริดาก็หาข้อมูลกันจนในที่สุดเข้าไปขายได้สองอาทิตย์แล้วนะคะ คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเมื่อวาน กับอาทิตย์ก่อนหน้านี้นะคะก็สิได้ใบมาก โดนเดี๋ยวหนูสิอันสิมาเว้าให้ฟังคลิปต่อไปนะคะว่า เริ่มจากการขอใบลายเซ็นเนี่ยมันต้องเริ่มจากตรงไหนเนาะ มันยาว ผมจะมาบอกสู่ฟัง เป็นรายได้เสริมนะคะ สำหรับคนที่ หยุด หยุดงาน เสาร์อาทิตย์ ไปขายอาหารไทย ขายดีอยู่เนาะ โอ้จับเนี่ย จะพอแล้วล่ะ อิ่ม จับห้าง อืม ไปแล้วค่ะทุกคน Sao Udon ก็ขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าอีกอยู่ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ